แต่สายตาดูอิจฉานะ
<laughs>
นี่ไง แล้วเราทำ
อ้อนเลย
อ๋อ
อ่ะแป๊บนึงอ่ะท่องชื่อโครงการให้ได้ก่อน
ชื่อโครงการ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานการกุศลดีๆอย่ามาเลิกลากเขาเริ่มแล้ว อ่ะเป็นไงบ้างกับกิจการ สร้างโรงเรียนเพื่อเด็กพิเศษของอีจันกับป้าตือ
จริงๆจริงๆโครงการนี้เป็นเฟสที่เรียกว่าเป็นครั้งที่2แล้วครับผมเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ป้าตือมาชวนพวกเราก่อนหน้าที่จะมาชวนเนี่ยป้าตือกับพี่จันเพจอีจันเนี่ยเขาได้ไปสร้าง
ที่หัวหิน
โรงเรียนที่หัวหินมาแล้วสำหรับเด็กพิเศษนะครับผมซึ่งพอเราได้รับฟังป้าตือเรียกพวกเราไปคุยชวนพวกเราไปคุยแล้วก็
ใช่ค่ะ
เรียกว่าชักชวนมาเป็นช่วยขยายช่วยกระบอกเป็นกระบอกเสียงให้กับโปรเจกต์ที่2ก็คือเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษที่จะเกิดขึ้นที่ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
ใช่ซึ่งตอนแรกอ่ะที่ก่อนจะเกิดโครงการนี้ขึ้นมาคือโบบังเอิญเจอป้าที่ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งแล้วป้าก็บอกว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ทำบุญด้วยกันไหม <laughs> ได้สิป้าเราไปสร้างโรงเรียนกันโอเคได้สิคะกลายว่าโอเคเลยเกิดหลังจากนั้นพวกเราให้พี่อเล็กมาด้วยได้ไหมอะไรก็มาทำกันเลยคู่กัน
อย่างเมื่อกี้อเล็กบอกว่าได้คุยกับป้าตือแล้วเราได้ชุดข้อมูลยังไงบ้างป้าตือเขาถ่ายทอดมาว่าโรงเรียนต้องการอะไรทำไมถึงต้องสร้าง
คือจริงๆป้าตือตอนเล่าป้าตืออินมากเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่ป้าบอกว่าตัวพี่สาวของป้าเป็นออทิสติกแล้วคือเขาก็อยากจะให้น้องๆที่อาจจะขาดโอกาสไม่มีโอกาสเนี่ยได้รับการดูแลที่ดีได้รับการ
พี่สาว
train การฝึกฝนเพื่อให้น้องๆเนี่ยออกไปใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปได้อะไรเงี้ย
ใช่ได้รับความรักที่ดีที่ถูกต้องจริง
ใช่เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่จะสอนทั้งตัวเด็กๆเองที่อาจจะมีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะผมให้สามารถออกไปใช้ชีวิตกับคนทั่วไปได้หรือว่าน้องๆอย่างเขาบอกว่าอย่างที่ทองผาภูมิเนี่ยจะมีน้องๆที่เรียกว่าอาการแบบ ไม่ได้เป็นแค่ภายในอะแต่ว่าแบบภายนอกอวัยวะต่างๆอาจจะแบบหนักมากอาจจะต้องแบบ
ภายนอกด้วย ก็คือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่ก็
มีครบ 32 ส่วน
ต้องมีผู้ปกครองประกบใช่
ใช่นอกเหนือจากที่จะสอนเด็กๆแล้วก็จะได้สอนให้กับผู้ปกครอง
อืม
ได้แบบได้เรียนรู้วิธีการดูแลเด็กๆเพื่อเอากลับไปใช้จริงที่บ้านตัวเองหรือในสังคมในตัวของตัวเอง
ดูแลน้อง
แสดงว่านอกจากโรงเรียนแล้วก็ยังมีต้องมีอุปกรณ์ที่จะต้องสนับสนุนกับน้องๆด้วย
ได้เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นพวก
ๆใช่
เล็กมองว่าพวกค่าใช้จ่ายพวกงบการ สร้างการลงทุนต่างๆมันจะไม่ใช่สร้างโรงเรียนให้เด็กทั่วไปหรือปกติอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากจะ พวกเราก็ดีใจที่ได้มาเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ได้แบบมาร่วมบุญครั้งนี้
ใช่ค่ะ
อย่างโบรู้สึกไงเขาชวนเรามาทำบุญใหญ่
หนูว่ายินดีอยู่แล้วเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยแล้วพอได้มีโอกาสมาแบบช่วยคนด้วยอย่างเงี้ยค่ะช่วยน้องๆด้วยอย่างเงี้ยยิ่งรู้สึกดีเพราะปกติเราแค่แบบทำบุญเข้าวัดช่วยพระช่วยคนที่แบบพระสงฆ์ที่ไปป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยสักส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แบบว่าช่วยคนที่แบบว่าเขาต้องการจริงๆน้องจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ได้มาร่วมทำบุญกับทุกๆคนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้พี่เกดมาด้วยเป็นเกสพิเศษ
ใช่ พี่เกตมาด้วยใน
อ่าใช่
part ของการเตะบอล
คือจริงๆเราก็คุยกับป้าตือและพี่จันเนี่ยว่าเราก็อยากจะหาทางหาหลายๆแนวทางในการระดมทุนมาเพื่อสร้างโรงเรียนใช่ไหมฮะก็เกิดจากเริ่มแรกก็ทำเสื้อทำนู่นให้โบออกแบบนู่นนี่ขายเพื่อระดมทุนมาแล้วผมก็คิดเอ้ย เตะบอลไหม เนี่ยเดี๋ยวไปชวนเพื่อนเพื่อนดาราคนอื่นนักแสดงคนอื่นมาเตะบอลกันตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยจะเป็นบอลการกุศลมีแบบมีแต่พวกแก๊งเราอะไรอย่างนี้ ป้าตือบอกเตะกับแก๊งฮิวหวีสิ
อ่ะ
อะไรอย่างนี้ก็เลยเอ้ยเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากก็เลยได้อันนี้ขึ้นมาครับผม
ใช่
อ่า
ใช่สอง
ใช่
ก็คือจะ X กัน
จักรวาล multiverse รวมกัน
ใช่ก็คือเดี๋ยวจะเป็นทีม พูดง่ายๆก็คือเป็นทีมพระเอกกับทีมฮิวหวี
อ่า
พี่หวี
เลย
แก๊งคนดีใช่ไหมมันคือแก๊งคนดีกับแก๊งฮิวหวีถูกไหม
เตะบอลกัน คือมันไม่ได้แก๊งพวกนี้เราจะชวนแบบ พวกเหล่านักแสดงที่เขาเตะบอลกันเป็นประจำอยู่แล้วแก๊งพี่เกดมีเยอะอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นแก๊งเตะบอลการกุศลด้วยค่ะแก๊งนั้น
ใช่ใช่ซึ่งตอนนี้ รายชื่อคร่าวๆที่แบบเขาบอกว่าสนใจอยากจะมาแบบมีพี่บอยปกรณ์แน่ๆมีน้องกลัฟแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือฝั่งเราจะไปแนวแบบออกแรงแต่โบก็เป็นออกความคิดเรื่องเสื้อ
ออกความ ใช่ entertain ด้วย entertain ด้วย
ออกแบบแสดง entertain เพราะจริงๆโบก็อยู่ในฝั่งหัวหน้าทีมฮิวหวีด้วยเป็นพี่กบ
อ้าว ทำไมเราไม่อยู่ฝั่งพระเอกอ่ะ
อ้าวเขาบอกว่ารางวัลใหญ่จะได้จับอะไรคะ
จะได้ดอกได้ดอก
จะได้ดอกไข่คนว่า
อ้าวเหรอ
ป้าตือบอกอันนี้ป้าตือพูดนะ
เขาว่าดอกไข่ซึ่งเป็นไข่ที่ต้มมาแล้วจากออนเซ็น
อ่า
ใช่ไม่ใช่ไข่พระเอกอย่างที่ทุกคนคิด ค่ะ
ยังไม่มีใครคิดเลยโบ
เราต้องรีบ
ยังไม่มีใครคิด
พวกพี่อาจจะยังแต่คอมเมนต์พิมพ์แล้ว
อ๋อดอกไข่อย่างเดียว
คอมเมนต์พิมพ์แล้ว ต้องรีบชนะเลยเพราะว่าจะได้ไข่ออนเซ็น
มันมีการซ้อมมั้ยมันมีการซ้อมดอกก่อนไหม
ไม่ค่ะเราไปเจอกันหน้างานเลย
สดๆเลยเหรอ
สดสดร้อนร้อนๆอุ่นๆใช่
อืม โอ้ ต่อเลยใช่ไหมเรากังวลไหม
ไข่ออนเซ็น
กังวลไหม
ไม่ใช่ไงตลกตลกดี
ไข่ออนเซ็น
เรากังวลไหมอะไรถ้าเป็นแพ้ขึ้นมามันจะลำบากเราทั้งทีมไหมหรือว่ายังไง
พี่ก็ต้องมอบไข่ให้น้อง
อ่า
ไข่ออนเซ็นที่ต้องต้มมา
ไข่ออนเซน
ใช่ใช่ไข่ออนเซ็นเนี่ยไข่แดงมันจะหนืดหนืด
เออ
เอออร่อย
เราไม่กังวลเรื่องไข่อะไรใช่ไหม
ไม่กังวลอะไรเนี่ย
เอานะ
เออ
ถามข้างๆไม่ได้มาถามฉัน เราจะได้เห็นโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่
เท่าที่คุยกันไปคร่าวๆครับผมด้วยความที่โบไปเรียนที่อังกฤษด้วยแล้วก็ด้วยความที่คิวนักแสดงเราก็จะจองล่วงหน้าไปหน่อยก็น่าจะเกิดขึ้นประมาณปลายปีอาจจะ เป็นต้นปีอาจช่วงนะช่วงปลายปีต้นปีนี้ครับผม
แฟนๆจะทำบุญด้วย
ซึ่งก็เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดในอนาคตต่อไปซึ่งมันก็จะเป็นเราจะ เรียกว่าเปิดปิดสนามบอลแต่เป็นสนามบอลเล็กนะแล้วก็จะแบบม
ปิด
ๆแบ่งทีมกันใด
ีเปิดที่นั่งแบ่งที่นั่งมีจัดโซนที่นั่งอะไรเงี้ยครับก็เป็นเปิดขายบัตรแล้วก็รายได้ทั้งหมดก็การกุศลหมด
อืมไม่กังวลอะไรใช่ไหมถ้าต้องแตกกับต้องเตะกับแก๊งพี่หวี
บางคนอาจแก๊งในแก๊งนั้นบางคนอาจจะแข็งแรงกว่าพวกเราอีก
เออเห็นเขาบอกให้พี่เอ
เอแคร์
ใช่ไหม
แคร์เป็นโก
อันตรายมากนะยิ่งแบบ
ๆหนูว่าเอแคยังไม่แข็งแรงเท่า
ได้ข่าว
อ่ะ
พี่ปิง
พี่ปิง
ปิงลี่
แต่พี่ปิงต้องพี่ปิงต้องมาว่าเขาให้เตะบอลไม่ได้ให้มาต่อยมวยนะต้องแจ้งเขาให้ทราบก่อนนะ
พี่เขาเตะแรงมากนะ
ได้พี่รับได้
อ้าวอเล็กพูดแล้วนะปิงลี่เตรียมเลย
เตะบอลแล้ว ถูกแล้วเตะบอลหรือต่อยมวยเนี่ย
เออ
เตะบอล
เตะบอลหรือเตะคน
อ่ะถ้าเขาส่งเอแคร์มา เราจะส่งใครไปถ้าเป็นทีมเราที่มองแล้วว่าเป็นสูสีกัน
อาจจะสู้ได้
ส่งน้องกัฟไปก่อนแล้วกัน
น้องกัฟเหรอ
ครับ
รถเอแคร์ครับเจอเลย
ตัวมันจะหักเอาหรือเปล่า
ไปทำอะไรไปสังเวยเหรอ
ไม่เพราะว่า A Care เนี่ย อันนี้ไม่ได้บูลลี่แต่ว่า
ไม่ได้
ตัว A Care เนี่ยเป็นทรงกลม
อ่า
แต่ตัวน้องกัฟเป็นทรงแหลม
อ่า
ผมเจาะส่งไปเจาะส่งไปเจาะ
ซึ่งเจาะเสร็จแล้วเจอเอิร์ธต่อทะลุเอแคร์เจอเอิร์ธ
เจาะทะลุไปอีก
ทะลุอีกความกินราคาทะลุอีก
ทะลุอีกคิดว่าน้องกัฟน่าจะทะลุได้แบบทุกหน่วย
ถามจริงๆกับรู้ตัวไหมว่าการต้องทำหนักขนาดเนี้ย
ตอนที่เขารับปากบอกเขาหรือเปล่า
แต่ว่าคือน้องกัฟเนี่ยเป็นฝั่งโบไปคุยเพราะว่าผู้จัดการเดียวกัน
ใช
อ๋อเป็นคน่ดี
ฝากไปบอกด้วยนะคะ
ใช่หนูว่าน้องน่าจะยังไม่รู้ค่ะเพราะหนูยังไม่ได้แจ้งไป
อ่า
ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง
น่าจะรู้วันนี้แหละใช่สู้ๆนะลูก
แต่ก่อนจะเจอมหากรรมนะต้องมาเจอนี้ก่อนต้องมาซื้อเสื้อได้ยังไงถ้าทุกคนจะร่วมทำบุญ
ในเพจก็มีเนาะใช่
เอาของอาเล็กก่อนเสื้อ
ก็คือ
ไหม
รายละเอียดต่างๆนะครับผมทุกอย่างเลยใครอยากจะร่วมสมทบทุนอยากจะร่วมทำบุญกันก็เข้าไปดูในเพจของอีจันได้
ใช่ค่ะ
ครับผม เสื้อยืดตัวละ490
ก็
บาทเสื้อเชิ้ตตัวละ690 บาท
ไม่เสื้อยืดตัวละ370 บาท
ตลกค่ะ
เราไอ้นี่เหรอ
เสื้อยืด 300 390
เพื่อ ไม่เผื่อมีคนโอนเพิ่มโอนเพิ่มอยากทำบุญเพิ่ม
390 เสื้อยืด 390เสื้อเชิ้ต690และหมวก
390 400
450
450 ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ไปดูในเว็บอีจันได้เพจเขาจะแจ้งรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าพวกเราพูดเยอะ แต่โดยรวมแล้วคือเสื้อทั้งสองแบบนะคะ โบกับพี่เล็กช่วยกระดมความคิด แล้วก็วาดด้วยมือ ซึ่งอันนี้เป็นลายมือที่โบคิดขึ้นมาเอง
ส่วนลายเสื้อก็เป็นโบวาดเองเลย
ทำขึ้นมาเอง ใช่ซึ่งหมวกอันนี้โบก็ออกแบบ คอนเองใช่ไหมวะเนี่ย
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นคำ
เอาแบบนี้เหรอ
เป็นประมาณนี้แหละค่ะ
เป็นดีไซน์ที่พวกเราร่วมกันออกแบบ
จริงๆเขาตั้งงบเท่าไหร่อ่ะสร้างโรงเรียนเนี่ย
มีผิดพลาดนิดนึง
25 ล้านฮะ
ใช่ไหมคะ25 ล้าน
งบสร้างโรงเรียนทั้งหมด25 ล้านซึ่ง25 ล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำแล้วเพราะว่าทางพี่จันเนี่ยเขาได้รับการ support จากหน่วยงานต่างๆมาด้วย
ใช่
แต่ว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีเพราะว่าหลังจากนี้ครับผมก็ด้วยความที่ น้องๆเหล่าเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะฮะแล้วไม่ได้มีแค่2จังหวัดนี้ไงมีอยู่ทั่วประเทศตอนนี้เพิ่งมีแค่2ที่ เราก็อยากพี่จันกับป้าตือเขาอยากจะแบบตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่3รอแล้วก็คือที่สมุทรสาครครับผมยังไงก็ติดตามได้
คือเอาง่ายๆใช่ค่ะเอาง่ายๆว่าโรงเรียนเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อให้ทางผู้ปกครองเนี่ยได้มีการ เขาเรียกว่ามีที่พึ่งทางใจมากขึ้นแล้วก็ได้ทำความเข้าใจว่า น้องๆเนี่ยที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือว่า อะไรยังไงต้องการความช่วยเหลือแบบไหนคือทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะบรีฟมาให้หมดเลยสอนทั้งตัวน้องเองแล้วก็ตัวผู้ปกครองเองด้วยแล้วก็ คือเขาเรียกว่า ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเขินเนาะเวลาแบบมีน้องไม่สบายมีน้องอาการเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทางโรงเรียนเราเนี่ยยินดีต้อนรับหมดเลยไม่มีข้อจำกัดด้วยว่าจะต้องเป็นแบบนี้นี่นี่นี่อายุเท่านี้นี่เท่านั้นแต่คือพร้อมจะดูแลจริง มันก็เลยใช้งบค่อนข้างเยอะเพราะว่าการดูแลมันจะต้องพิเศษกว่าเด็กทั่วไป
อืมอ่ะรีวิวการร้องเพลงเมื่อกี้สามเพลงรวด
เขาน่าจะเหนื่อยนะคะ
ก็คือเพลงคู่หมดเลยใช่ไหมไม่ได้มีเพลงคนละเพลง
ไม่คือจริงๆเตรียมคุยกันมาว่าเพลงแรกโบร้องเพลงที่สองอเล็กร้องแล้วก็เพลงที่สามร้องคู่กันแต่จู่พี่กอตจิก็คือ ให้สองคนเลยก็ได้
ใช่
มันเป็นงานที่ไม่มีสคริปต์หรือ sequence ใดๆอยู่แล้วครับผมมันด้วยความเป็นงานกุศลงานแบบงานดีๆที่เราสร้างขึ้นมาจัดขึ้นมาก็
คุณโบเป็นไงบ้างให้กำลังใจคุณแฟนเรายังไงบ้างเห็นลุ้นทุก
ทุกพยางค์
เห็นลุ้นทุก
รุ่นทุกพยางค์เลยอะ
ไม่เขาเก่งอยู่แล้วพี่เล็ก
มีภาพขึ้นไหมโบแบบโบถือมาแล้ว
มี
ไม่มีโบอ่ะมองเพราะว่าโบอ่ะไม่รู้เนื้อเพลง
อ่า
เพลงโต๊ะริมกับ หยุดอ่ะโบจะไม่ได้แบบแม่นเนื้อเท่าพี่เล็กอะไรเงี้ย
เราก็เลยแปลงเลยเป็นโต๊ะจีน
เราใช่ก็เลยเป็นเธอมากินทอดปลากายกินผัดหอยลายเป็ดปักกิ่ง แค่นั้นให้คุณผู้ชมได้งงกันนิดนึงให้เผื่อแบบเผื่อหลุดโฟกัสจะได้กลับมาโฟกัสใหม่เป็นเทคนิค
เออ
อ๋อไม่ใช่เทคนิคของนักร้องเพิ่งเรียนรู้เนี่ย
แต่คุณเล็กเขินอะไรขนาดนั้นนะ
คือไม่เคยร้องเพลงด้วยกันบนเวท
ใชี
ในห่รือในงานอะไรเงี้ยก็ ประกอบกับคนเยอะดูเยอะด้วยก็เลยตื่นเต้นนิดนึง
มือเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะพี่เล็กอ่ะ
เอาเหรอไม่ได้จับไงไม่รู้
เนี่ย
เออเนี่ย
อย่างเพลงแรกแฟนผมน่ารักอเล็กได้ฟังแล้วได้ ดูต้นฉบับร้องแล้วเขาสื่อสารถึงเรามันรู้สึกยังไง
เอาจริงเพลงแรกเขิน เขินจริงๆนะ
เขินเพลงหรือว่าเขินคนร้อง
ไม่พูดเล่นนะ
อ่ะแล้วคิดว่าหนูไม่เขิน
เขินโบ
เสียใจฉันว่า
แล้วเรื่องเห็นผู้ชายปะ
เออ
เคยเห็นผู้ชายปะเคยเห็นผู้ชายปะโอเค
อันนี้คืออเล็กได้ฟังชัดๆเลยใช่ไหมเวลาร้องแฟนเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าแต่งให้เราเลยเพลงเนี้ย
ใช่
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้บ้าเอ
เป้ลี่ยนคำถามข้าม
ย
เออ
เอามาอีกเอามาอีก
อ้าว
เอามาดิเอามาดิ
เพราะว่าสามเพลงนี้มันดูแบบ
มันดูเพลงงานแต่งหมดเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่แฟนผมน่ารักอะไรโต๊ะจีนไงเออแล้วก็เพลงหยุดก็
นี่คือเปลี่ยนธีมได้เลยนะ
อ๋อ
ใช่เออ
อ่าของจริงน่าจะหวานกว่านี้อีก
อ่า โอ้
อุ้ยชูมือ <laughs> ชูนิ้วแต่เข้าเรื่องนี้เลยใช่ไหมถ้าชูขนาดเนี้ย
เขารอถามกันอยู่แล้วจริงๆแล้ว
ก็ลองถามเลยยัง
อ่ะไม่อย่างนั้นถามเลยกันเพราะว่าในวันนี้เจอคู่กันแล้วพี่อยากคุยเรื่องแหวนให้เคลียร์
ค่ะ
เออว่าสรุปเป็นยังไงว่าเพราะว่าต่างคนต่าง
คุยอะไรนะ
แบบวงเนี้ยเหรอคะ
ตอบไงเออ
วงนี้ใช่ไหมคะ เออท้อละ
พอไหมพอไหม
พี่นักข่าวกูท้อละ
เอออยากเห็นว่าโบอ้อนอะไรยังไงถ้าแบบว่าแบบ
ทำไมมีอะไร
ให้มันดูแบบว่าแพรวๆที่นิ้วเราถ้าอ้อนเรื่องแหวนน่ะ
หนูไม่เคยขออะไรพี่เล็กเลยนะแบบไม่ค่อยแรกๆจะมีอ้อนอยู่บ้างค่ะแต่พอมันไม่ได้ก็เลยเลิกอ้อน <laughs> นี่แบบพี่หนูอยากได้อันนี้อ๋อไม่ได้โอเค พี่เนื้อได้นั้นโอเคซื้อเองจบแต่ว่าอันเนี้ยพี่เขาตั้งใจให้เราก็รู้สึกว่าอุ้ย ทำไมให้แหวนวะ
ไหนขอดูหน่อย
หรือ
อเล็ก
ขอดูชัดๆสิขอดูชัดๆสิเอ
ว่า
อเล็กมีอะไรจะ
อ
แก้ตรงนี้ไหม ที่บอกว่าหนูอยากได้แล้วพี่ไม่ให้สักอย่างอ่ะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมคือผมมองว่าก็อยากให้ คือเราเองก็อยากจะให้แบบ ไม่อยากให้ฟุ่มเฟือยใช้คำนี้ดีกว่าไม่อยากให้ฟุ่มเฟือยคือของที่มันมีค่าของที่เราอยากจะให้จริงๆมันจะมีคุณค่าทางใจด้วยไง
เออ เอา
เออถ้าเกิดว่าถ้าอันนี้ไม่ได้พูดตลกแต่ว่าคือถ้าเกิดว่า
ก็ดูจริงจังอยู่ไม่ได้ตลกเลย
เออถ้าเกิดแต่งไปแล้วอยากได้อะไรก็บอก
เราเป็นนางเอก เออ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 เอาเป็นไงบ้างกับเหตุผลของพี่เล็กเขา
ก็แซวก็รู้แหละหนูว่าคือความผู้หญิงมันจะมี moment ที่แบบว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นแต่รู้แหละว่าแบบมันตังเขาอะเราก็เอาตังตัวเองก็ได้นี่แต่มันมี
อ่า เออ
feel แบบว่าคนเป็นแฟนอยากอ้อนเอาของอะไรเงี้ยเออ
เออ เออเรารู้สึกไงกับประโยคสุดท้ายเมื่อกี้ถ้าแต่งแล้วอยากได้อะไรพี่จัดให้
หนูเกิดวันอังคารหนูเป็นคนจำฝังใจ
โอ้
อะไรที่พูดไว้หนูจำได้ละเอียดมากๆแต่ถ้าทำไม่ได้หนูจะแค้น
เออ
รักนะคะจุ๊บ
<laughs>
อเล็กอเล็กเวลาเขาพูดมาอย่างเงี้ยเรารู้ไหมว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันล้อเล่นหรืออันไหนมันแค่ออก
แรกๆไม่รู้ แรกๆเครียดเลยแต่หลังๆก็เริ่มรู้แล้วก็รู้แล้วพอรู้บ้างครับรู้ประมาณ80%ว่าไหนคือสิ่งที่พูดเล่นอันไหนคือสิ่งที่พูดจริงและอันไหนคือเป็นสิ่งที่พูดเพื่อบอกใบ้ว่าอยากได้เออ
อ่า สื่อ อ่า
ซึ่งอันเมื่อกี้
ซื้อให้สิอะไรอย่างนี้
คือ
บอกใบ้เพื่ออยากได้
อ๋อ
จริงเหรอ
ไม่หรอกพูดจริงๆ
นั่นแหละ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่รักกันจะแย่
เอ้ย
ชีวิตคู่ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปครับผม
เขินไหมเวลาคนแซวคู่เราอ่ะ
หนูอะเหรอ
คือถ้าเกิดแซวข้างนอกไม่เขินแต่แซวกลางวงแบบเนี้ยเขินอยู่
โบเขินไหม
ตอนนี้หมวกยับไปหมดแล้วเนี่ย
โบเขินไหม
ขยำหมวกเล่นอยู่ข้างล่าง
พี่ว่าหนูเขินปะล่ะ หนูก็
แต่โบดูเขินน้อยกว่าพี่อเล็ก
ใช่เขินน้อยกว่าเพราะว่าเก็บเก่ง
อเล็กเรามีเคยห้ามแฟนเรามาว่า หรือว่าพาไปเช็คไหมหรืออะไรยังไง
อ๋อคือ
ไม่ใช่
เอาจริง
เคยพาไป
คือเรื่องเนี้ยคือแรกๆอะเราก็แบบ เฮ้ยเบบีเอ้ยอย่าอะไรเงี้ยหลังๆเข้าร่วมไปแล้ว
ใช่เพราะหนูบอกไปแล้วว่าถ้าเราเป็นแฟนกันนะถ้าเราทำอะไรที่ประหลาดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเงี้ยห้ามห้าม
ห้ามห้าม
ห้ามห้ามอย่าห้ามเพราะ
อย่าห้ามเออ
ลม
ว่าไม่งั้นเราจะรู้สึกแปลกแยก
อ่า
คุณต้องเข้าร่วมเลย
อ่า
อ่าเออ
แหมอย่างงี้ไงอะ
อ่า เออสงสาร
อันเนี้ยเขาจะไปเรียนแล้ว
เออ
เออมีการยังไงบ้าง
เห็นว่าเดี๋ยวจะไปอยู่เป็นเพื่อนระยะหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับผมคือ
อ้าวไปด้วยเหรอ
ไปทีหลังไปทีหลัง
อ๋อตอนแรกโบไปคนเดียวไงใช้ชีวิตสาวโสด
เพื่อนระยะหนึ่ง
อืม
อุ้ย
อ๋อดูสัมภาษณ์แบบนั้นไปด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกเขาจะไปคนเดียวไปแบบว่าไปแบบพูดคนเดียว
ใช่เป็นบ้าพูดคนเดียว
ใช้ชีวิตสาวโสดเหรอ
หนูพูดว่าใช้ชีวิตสาวโสดเหรอ
5 วันไงเสาร์ที่กลับมาออกกลับมากรุงเทพรับงาน
อ๋อ ก็นั่นละมั้ง
เอ้ย
จำไม่ได้
ก็พูดเหมือนกันพูดไปเรื่องเหมือนกัน
พูดไปเรื่อยค่ะ
เออ
เออเป็นไง
คนไทยแปลว่าอะไรใช
ก็ พูดไปเรื่อย่ ก็ดีแล้วครับผมก็ ให้น้องได้ทำในสิ่งที่ อยากทำอยากเรียนก็ไปเรียนครับผมแต่ว่าก็ มันก็อดเป็นห่วงไม่ได้แหละเพราะว่าอยู่กรุงเทพมีคนคอยดูแลตลอดอะไรเงี้ย อืม ต้องโทรหาต้องรับใช่ไหม
แต่เวลาไม่ตรงกันทำไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเริ่มแล้วเหรอ
เอ้า
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เริ่มแล้วเหรอ
<laughs> ทำไมเวลา
เห็นไหมว่าความรักมันคือการ
เริ่มแล้วเหรอ
เพลงหยุมไม่ใช่เพลงหยุดไปดิ
ทำไมเวลาไม่ตรงกันนิดเดียวเองพี่ดูเป็นไม่เป็นไร
ใช่ไหม ได้
ช้ากว่า6 ชั่วโมง
ได้
อังกฤษช้า6 ชั่วโมง
ถ้าสมมติว่าพี่โทรมาตอนหนูเรียนหนูก็บอกว่า wait a minute teacher my boyfriend calling hello babe อย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
แต่เขาบอกว่าเขาไว้ใจพี่อเล็กบอกว่าพี่ แม้พี่อเล็กจะอยู่คนเดียวที่กรุงเทพแต่เขาไว้ใจ โบบอกไว้ใจพี่อเล็กพี่อเล็กไม่มีการแบบแน่นอน
อืม ก็เรื่องธรรมดา คนสองคนจะคบกันก็ต้องไว้ใจกันไม่ไว้ใจกันคบกันไม่ได้หรอกครับ
อะไรถ้าเขาไปอยู่คนเดียวที่อังกฤษอะ
ทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าเราจะยังไงไงเขาไปใช้ชีวิตสาว
ก็เป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเดียวแต่เรื่องอื่นเราก็ไม่ห่วงหรอกอืมเรื่องสู้คนเรื่องแบบ เรื่อง เรื่องแบบ คือหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ย ชอบอาจจะคิดว่าอุ้ยห่างกับแฟนนานกลัวแฟนมีกิ๊กหรือแฟนนอกใจอะไรเงี้ยคือมัน
อ่า
ไม่ต้องถามมันก็มีถ้ามันจะมีอะเนาะ
เป็นเรื่อง ใช่ไหมอยู่ไทยอยู่กรุงเทพก็มีได้เพราะฉะนั้นผมมองว่า หนูไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ห่วง
แปลว่ามั่นใจว่า
เล่นเรื่องอะไรกันอยู่ละคร ตอนช่วงไหน
เออก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ครับผม
แปลว่าเราไม่กลัวว่าแบบรักแท้จะแพ้ระยะทางคู่เราไม่เป็นแน่นอน
ไม่เป็น2 เดือนเองเรียกว่า
ไม่เป็นหรอกมั้ง มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ
เออก็หวังว่ามันจะไม่เป็นหวังว่ามันจะไม่เป็นอืม
ไม่รู้ว่าเพราะว่าแบบเออใช่ หวังว่าจะไม่เป็นเพราะว่า
แต่ไปอันนี้ก็จะบินไปหาใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆ2
ใช่
เดือนมันแป๊บเดียวเองครับ
อืม
ก็ไม่แป๊บนะแต่ว่า
ไม่ถ้าสมมติว่า2 เดือนนะถ้าทำงานทุกวันทำนู่นทำนี่แล้วมันยุ่งมากๆอ่ะหนูว่ามันก็เร็ว
เออคือผมโชคดีที่ระหว่างน้องไปผมแบบหนักงานหนักมาก
เราต้องมีพา
เออเห็นแบบนี้มีงานอยู่เออก็แบบ
งานพี่เล็กหนักพอสมควรเลยค่ะที่เขากำลังถ่ายทำหนักมาก
อืม ใช่ครับผมก็เลยคิดว่ามันเราก็จะแบบมีได้ถ้าเกิดว่าอยู่เหงาเหงานิ่งๆอ่ะอาจจะแบบแย่แต่ว่าพอมีงานเข้ามามันก็อาจจะแบบ เออตั้งใจทำงานไปอะไรเงี้ยครับผม
มันมีข้อตกลงกันไหมว่าต้องเวลานี้หรือว่าต้องคุยกันหรือว่าต้อง
ไม่มีไม่มีคือผมอาจจะเป็นคนที่คอย จัดแจงหลายๆอย่างให้โบประมาณหนึ่งอยู่แล้วหรือพอไปถึงนู่นอ่ะ เลิกเรียนกี่โมงเริ่มเรียนกี่โมงเข้าเรียนกี่โมงอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนเผลอๆเราจะรู้เยอะกว่าน้องอีก
เออเป็นคนจัดตารางสอนให้เหรอ
หนูไม่รู้เรื่อง เขาอ่านเข้าใจอ่ะหนูอ่านไม่ออก
อืม
อ๋อทำไมถึงต้องไปเรียน
ตารางสอนมันเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เดี๋ยวไปเรียนก็เข้าใจเอง
ใช่แต่ตอนนี้ไม่เข้าใจเลยอ่านแล้วก็แบบ
เข้าใจ
คือฉันนอนตรงไหนนะที่พักฉันตรงไหน
เออพวกเรื่องดูแผนที่พวกเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมจะเก่งไงผมก็จะดูคอยดูให้
ก็คือเรา support
อยู่ไทยก็ support ได้ใช่ครับ
น่าต้องซับเยอะเลยล่ะ
สุดท้ายแล้วโบรู้สึกไงหลายคนชอบมีมเราที่เราบอกว่าที่เราไปเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าเราเป็นคนชอบพูดเขาก็เลยก็ถือว่ามันเหมาะสมแล้วที่ต้องไปเรียนคนก็อยากเอาเราเป็นตัวอย่างจริง
Everybody listen to me เราคนชอบพูดไงก็คือเหมือนเขาเรียกว่าส่งเสริม ในการทำงานด้วยจะได้ทำงานให้มันคล่องขึ้นทำอะไรก็จะได้ flow ขึ้นเผื่อพี่เล็กต้องการความช่วยเหลือ
แต่ว่า
นะตอนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะได้ช่วยแต่ว่า
เออ แต่พี่ชอบอย่างหนึ่งมากคือมันชาวเน็ตอ่ะเขาบอกว่า
ทำไม
เออโบไปเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่แต่ไปชวนคนที่นู่นพูดภาษาไทยใช่
เผยแพร่อ๋อไม่เผยแพร่วัฒนธรรมเหรอ
เออกลัวเป็นงาน
จริงแล้วเป็นทูตค่ะ
อ๋อเป็นอ๋อ
พูดเป็นลูกเออไปนู่นไปกลัวไปนู่นมีมออกมาเยอะกว่าอยู่ไทย
โอ้
Hello everybody Hello everything Hello everyone
แสดงว่าพี่เล็กเริ่มเป็นห่วงเพื่อนร่วมคลาสแล้ว
เออเป็นห่วงเพื่อนร่วมคลาสมากกูเป็นห่วงครูด้วย ครูที่จะมา teacher เนี่ย
ติดเมาส์ติดเมาส์
เออ
you wanna know แบบ
คือเขาเก่งมากคือ
some secret in Thailand แบบ
เขาเก่งมากอย่างหนึ่งเวลาอย่างเช่นเวลาไปออกกำลังกายด้วยกันอ่ะ เวลาพักอ่ะยิ่งพักนานยิ่งไม่ดีถูกไหมมันต้องแบบออกต่อเนื่องเลยฮะนี่ก็เก่งมากในการชวนโค้ชชวนเทรนเนอร์เมาส์เพราะว่าพอเขาเมาส์เขาก็จะแบบเออเนี่ยคุยไปเรื่อยแล้วก็ได้พัก
อ๋อ
แผนสูงมาก
ดึงเวลาเอาดึงเวลาจะได้ไม่ต้องรีบเข้าคลาสต่อ
ดึงเวลาจะได้ไม่ต้องเออจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
เราจะรู้ว่าแต่ละคนชอบอะไรอย่างเช่นเทรนเนอร์เราชอบทำหน้า
เอา
เราก็จะถามเขาเลยว่า เออพี่ช่วงนี้ถ้าสมมติผิวเราแพ้ง่ายเราต้องแบบใช้ตัวไหนนะพี่เขาก็แบบนี่นี่นี่หรอแล้วพี่ไปทำที่ไหนมาล่าสุดอะไรเงี้ยแล้วก็
จนผมต้องแบบตะโกนไป โบพักนานแล้วโบพักนานแล้วอย่างเงี้ย
เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
เก่งมากอันนี้เก่งมากกลัวแบบมันจะมีที่โบจะไปเรียนจะมีแบบสอนแบบตัวตัวกับครูด้วยแบบติวอะติวตัวตัวกลัวมากกลัว part นี้มากแทนที่จะได้อะไรเยอะขึ้นกลัวไปชวนครูเมาส์
เอาก็เราเน้น speaking อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่เราก็ต้อง speaker ให้มัน so much too much เลย
ก็คือได้ทุกศัพท์ได้ทั้งศัพท์แสลงศัพท์เฉพาะแล้วก็
Yes
เออ
แบบ cheers thank you ก็ cheers ไปเลย cheers cheers ไป
เล็กมีอะไรอยากบอกเพื่อนโบที่นั่นไหมที่มันจะต้องมีคลาส
เออมีการฝากฝังเพื่อนแล้วที่นู่นมาว่าแบบ
ไม่มีครับ
หรือเป็นห่วงเพื่อนเราอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้มีใครแบบคนรู้จักที่โบจะไปเจอแต่ว่า ก็อย่าหลงไปตาม
บอกครูบอก
ไอโบ
โบ
ครูกับเพื่อนในคลาสเขาได้ว่า
ใช่
ฝากไปบอกหน่อยว่า
แฮชแท็กใหม่โบอาจจะเป็นลอนดอนทักก็ได้ ลอนดอนทัก
ดูแลตัวเองและคนรอบข้างดีๆนะครับ
<laughs> ได้ค่ะฝากอเล็กเคเดตที่เมืองไทยด้วยนะคะ
เออ เออยังไงคะยังไงคะฝากไว้อ่ะฝากคนไทยดู
ฝากคนไทยให้ดูแลอเล็ก 2 เดือนด้วย
ฝากคนไทยทุกท่านนะคะ ประชาชนคนไทยทุกท่านนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานี้นะคะอเล็กจะอยู่ไทยคนเดียว หากใครต้องการ support หรือว่าดูแลนะคะ มาดูแลได้เลย แต่ต้องดูแลในทักษะแบบว่าผู้ใหญ่ดูแลเด็กนะคะ ไม่ใช่เมียดูแลผัวนะคะ ถ้าเจอแบบนั้นคุณพี่อาจจะเจออีจันและเจอทนายเจมส์ค่ะ
เอ
แต่วันนี้ก็เป็นได้ และหนูคือคนไทยที่พูดไปเรื่อยขอบคุณค่ะ
อ ครับ
ปิด Live เลยโลด แต่นิดนึงนะ
โบเหนื่อยวะ
เดี๋ยวขอมองกล้องนี้คู่กันหน่อยค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะโอเคค่ะ
นักข่าวไม่ท้อโบไม่ทิ้ง
ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้
อะไรโบกล้องนี้นะคะ